สำหรับคนที่เปิดพร้อมเพย์ไว้นะครับควรจะฟังไว้เลยว่าข้อมูลตรงนี้นะครับอาจจะทำให้คุณเนี่ยถูกเช็คเบอร์โทรศัพท์ได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าการเปิดพร้อมเพย์เนี่ยคือการเอาเบอร์โทรศัพท์ไปเชื่อมกับบัญชีธนาคาร อันดับแรกเนี่ยก่อนที่คุณจะเปิดพร้อมเพย์ได้เนี่ยคุณต้องไปที่ธนาคารนะครับเพื่อไปเปิดบัญชี ซึ่งการเปิดบัญชีเนี่ยจะมีการยืนยันตัวตนว่าบัญชีนี้เนี่ยเป็นชื่อนามสกุลเราเป็นผู้ใช้บัญชีจริงๆดังนั้นเนี่ยชื่อกับนามสกุลของเราเนี่ยจะผูกติดกับบัญชีธนาคารนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยการเปิดพร้อมเพย์ก็คือการเอาเบอร์โทรศัพท์มาเชื่อมก็หมายความว่าในบัญชีเราเนี่ยนะครับชื่อนี้นามสกุลนี้เบอร์โทรศัพท์นี้มันคืออันหนึ่งอันเดียวกันนะครับก็คือผู้ที่ใช้บัญชีนี้ใช้เบอร์โทรศัพท์หมายเลขนี้ทีเนี้ยนะครับมันก็มีผลเวลาที่คนเนี่ยครับโอนเงินเข้ามาในบัญชีเราเนี่ยมันก็จะรู้ได้นะครับว่าเบอร์โทรเนี่ยมันเป็นของใครเพราะว่าเวลาโอนเงินปุ๊บเนี่ย บางธนาคารเนี่ยครับมันจะขึ้นชื่อมาว่าเราเนี่ยโอนเงินไปให้ใครนะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะได้เช็คได้ว่าเราเนี่ยโอนเงินไปให้ถูกคนหรือเปล่าชื่อกับนามสกุลตรงกับผู้ที่เราต้องการโอนเงินหรือเปล่าแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยครับถ้าคนเขาอยากจะเช็คชื่อเนี่ยว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยสมมติแล้วกันนะว่ามีโทรศัพท์โรคจิตโทรมาหาเราแล้วเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นใครถ้าเกิดว่าไอ้โรคจิตคนเนี้ยมันเปิดบัญชีไว้พร้อมเพย์เนี่ยครับเราจะสามารถเช็คได้ก็คือเราก็ลองโอนเงินเข้าไปในเบอร์โทรศัพท์เบอร์ที่โรคจิตโทรเข้ามาหาเราเนี่ยโอนเงินเข้าไป1บาทนะครับพอโอนเงินไป1บาทปุ๊บเนี่ยชื่อกับนามสกุลเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยนะครับว่าบัญชีนี้เนี่ยชื่อของใครนามสกุลของใครนะครับเราก็สามารถที่จะเช็คได้แล้วนะฮะว่าพร้อมเพย์หมายเลขพร้อมเพย์เนี่ยเป็นชื่อใครนามสกุลใครตรงนี้นะครับมันก็มีทั้งผลดีและผลร้ายเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าผลดีเนี่ยมันก็สะดวกนะครับในการที่จะโอนเงินให้คนอื่นเพราะว่าเวลาโอนเงินปุ๊บเนี่ยมันสามารถเช็คได้เลยว่าชื่อของใครนามสกุลของใครเราโอนเงินไปถูกบัญชีจริงหรือเปล่านะครับแต่อีกมุมนึงเนี่ยไอการโอนบัญชีเข้าเบอร์โทรศัพท์หมายเลขนั้นเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับว่าเบอร์โทรนั้นเนี่ยมันเป็นของใครนะครับแล้วก็ชื่ออะไรนามสกุลอะไรก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ดังนั้นนะครับใครที่มีพร้อมเพย์ไว้นะครับผมไม่ได้ว่าจะแอนตี้นะฮะแต่ว่าก็ลองเอาข้อมูลนี้ไปพิจารณาดูแล้วกันว่ามันเป็นผลดีกับเรามากน้อยเพียงไรหรือว่าเป็นผลร้ายกับเรามากน้อยเพียงไรนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นผลดีก็ใช้ต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าเรากลัวนะครับว่า จะมีคนเนี่ยมาเช็คเบอร์โทรศัพท์เราหรือเปล่านะครับก็อาจจะต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้นะครับผมไม่ได้ยืนยันนะว่ามันเป็นผลดีหรือผลร้ายนะครับแต่ว่ามันเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจแล้วก็ลองไปพิจารณาเอากันแล้วกันนะครับ